ทางด้านโรงเรียนบุญวัฒนาค่ะได้ประชุมผู้ปกครองนะคะเพื่อที่จะร่วมกันออกความคิดเห็นซึ่งปรากฏว่าผู้ปกครองก็ต่างยกมือระดมทุนเพื่อติดตั้งตะแกรงป้องกันการพลัดตกจากอาคารเรียนหลังจากที่เกิดเหตุการณ์มาแล้วหลายครั้งในโคราชค่ะ ที่โดมอเนกประสงค์ สี่สิบห้า ปีโรงเรียนบุญวัฒนาตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานายวิเชียรทองคลี่ผู้อำนวยการโรงเรียนบุญวัฒนาพร้อมด้วยนายศิวากาลแสนประธานชมรมครูเก่าบุญวัฒนา พลโทสราวุธมาสิรินายกสมาคมผู้ปกครองนักเรียนบุญวัฒนา นายอนุชาสิริโภคานนท์นายกสมาคมนักเรียนเก่าคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้มีการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนภาคเรียนที่สองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในทุกระดับชั้น ซึ่งทางโรงเรียนได้มีการชี้แจงความคืบหน้าโครงการพัฒนาในสถานศึกษากฎระเบียบแนวทางการเรียนการสอนรวมทั้งช่องทางการประสานงานระหว่างครูและผู้ปกครอง โดยวาระสำคัญทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนบุญวัฒนาได้กล่าวการนำเสนอโครงการติดตั้งตะแกรงเหล็กฉีกป้องกันการพลัดตกอาคารซึ่งเป็นอาคารเรียนสูง เก้า ชั้น เนื่องจากในรอบ สอง ปีที่ผ่านมานั้นนักเรียนในสังกัดโรงเรียนมัธยมศึกษาในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาได้พลัดตกอาคารเสียชีวิตมาแล้วหลายราย ซึ่งรายแรกเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นนักเรียนหญิงชั้นม สอง โรงเรียนสุรนารีวิทยา รายที่สองเป็นนักเรียนชายชั้นม หก โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย รายที่สามเป็นนักเรียนชายชั้นม สาม โรงเรียนบุญวัฒนา จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน รายที่สี่ เป็นนักเรียนชายชั้นม หก โรงเรียนบุญวัฒนาและล่าสุดรายที่ห้า เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นนักเรียนหญิงชั้นม สาม โรงเรียนสุรนารีวิทยาค่ะ ซึ่งทั้งห้ารายนั้นพบว่ามีสาเหตุจากปัญหาส่วนตัวและโรคซึมเศร้า ส่งผลให้ผู้ปกครองเกิดความวิตกกังวล ห่วงใยความปลอดภัยของบุตรหลาน จึงได้มีการสอบถามความคิดเห็นกับทางผู้ปกครอง ทางโรงเรียนนะคะก็เห็นว่าผู้ปกครองได้พร้อมใจกันยกมือให้มิติเป็นเอกฉันท์ดำเนินโครงการติดตั้งตะแกรงดังกล่าว โดยผู้อำนวยการโรงเรียนบุญวัฒนาได้เปิดเผยว่า หลังจากเกิดเหตุนักเรียนตกจากชั้น เก้า อาคาร สี่ เสียชีวิต สอง ราย ทางผู้บริหารและบุคลากรมิได้นิ่งนอนใจ โดยได้ทำการสื่อสารทำความเข้าใจในการดูแลนักเรียนชั้นม หนึ่ง ถึงม หก กว่า สามพันแปดร้อย คน เน้นความปลอดภัยสูงสุด สร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ปกครองเมื่อมาส่งบุตรหลานมาเรียน ซึ่งจะต้องไม่มีความเสี่ยงภัย ตามแนวคิดที่ว่าเรียนดีมีความสุข ป้องกันมิให้เกิดเหตุซ้ำรอย ซึ่งโรงเรียนยังได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองซึ่งเป็นวิศวกรที่ได้มีการออกแบบติดตั้งตะแกรงเหล็กป้องกันการพลัดตกจากอาคาร ครอบคลุมตั้งแต่ชั้น สี่ ถึงชั้น เก้า และบริเวณจุดเสี่ยงที่เป็นอันตราย ประ ประเมินงบประมาณร่วม สอง ล้านบาท โดยทางด้านพระศรีธรรมวงศาจารย์เจ้าอาวาสวัดป่าสัทธารวม และเจ้าคณะอำเภอเมือง สีคิ้ว โนนสูง จังหวัดนครราชสีมาธรรมยุทธ์ในฐานะคณะกรรมการสถานศึกษา ได้มอบทุนทรัพย์ประเดิมสนับสนุนโครงการกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท การระดมทุนในครั้งนี้ ทางโรงเรียนบอกว่าไม่ได้บังคับแต่อย่างใด ซึ่งได้มีศิษย์เก่าร่วมระดมทุนกันมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นะคะ การติดตั้งตะแกรงเหล็กฉีกจะเริ่มดำเนินการในเร็วๆนี้ ซึ่งขอขอบคุณผู้ปกครองในทุกระดับชั้นและทุกภาคส่วนที่ช่วยกันสนับสนุนโครงการ ซึ่งทางผู้อำนวยการได้กำชับคุณครูที่ปรึกษา ครูแนะแนว ให้หมั่นเอาใจใส่เด็กนักเรียนที่พบว่ามีความผิดปกติ เพื่อพูดคุยให้คำแนะนำ รวมทั้งมีนักจิตวิทยาเข้ามาเยียวยาจิตใจ ในเบื้องต้นมีการประเมินผลพบว่ามีเด็กนักเรียนกลุ่มเสี่ยงกว่า หนึ่งร้อย คนที่จะต้องเฝ้าระวัง อย่างไรก็ตามนะคะ รั้วที่ป้องกันที่ดีที่สุดก็คือคนในครอบครัว ผู้ปกครอง ความรักจากครอบครัวถือเป็นเกราะชั้นแรก ความเอาใจใส่ของคุณครูเป็นเกราะชั้นที่สอง ส่วนตะแกรงป้องกันการพลัดตกอาคารนั้นเป็นเกราะชั้นสุดท้าย โดยทางด้านนางกาญจนาบุญมีสิริธิพงศ์ประธานเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนชั้นม สี่ เปิดเผยว่า รู้สึกดีใจแล้วก็โล่งใจที่ทางโรงเรียนให้ความสำคัญในการติดตั้งตะแกรงกันตก ไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้ขึ้นอีก ซึ่งจากการพูดคุยในบรรดากลุ่มผู้ปกครองทุกคนต่างยินดีที่จะสนับสนุนให้ดำเนินการก่อสร้างเพื่อความปลอดภัยและเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองต่อไปค่ะ